นี่ครับผมผลของ การกลัวผัวไปตีกะหรี่นะฮะจริงๆแล้วผัวมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ กลัวผัวไปกินกันกลัวผัวไปตีกะหรี่ก็เลยมานั่งเฝ้าครับทรมานตัวเองครับผม
กลางสี่แยกไฟแดง
ครับกลางสี่แยกไฟแดงโล่งๆเลยคนอื่นเขานอนหมดแล้ว อันนี้กลัวผัวไปตีกะหรี่ครับเลยต้องมานั่งเฝ้าผัวกินก๋วยเตี๋ยวครับผม <laughs> สู้ต่อไป โม
ไงต้อง
แล้วอยากกินด้วย
ลุกมาดิ รู้เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากร้านครับฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยนะคะแกงไก่ตุ๋นตีนไก่หน้าโวกใจกลางเมืองกระบี่เลยค่ะ
อร่อยมาก
Very good เนื้อเปื่อย นุ่มละมุนละลายคาปาก
เชียร์ร้านให้หน่อยนะคะ
ครับผม
มานั่งเฝ้า มันมานอนเฝ้าเรากินก๋วยเตี๋ยว
กลัวกูไปเที่ยว รับชะตากรรมไป ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย30 นาทีผ่านไป ก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไป กลับบ้าน เออไว้นั่นเลยพี่
เอาไว้นั่นเลยครับ
จบแล้ว ไปทีละ พิยะ อ๋อ ไปรถ
นู่นก็เลยอยู่ตรงนู้น
ไหน แจ๋ว Goodbye I see you
หลังจากนี้เสร็จ
ต้องกลับ
เราต้องกลับมารับมัน หลังจากทิ้งมันไว้ สี่แยกไฟแดง